สวัสดีค่ะ charitarot ดวงรายวันประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 วิชายามอัฐการ คนวันอาทิตย์ วันนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานใหญ่การใหญ่นะคะ แต่ก็มีคนช่วยเหลือ เป็น คนรักนะคะ เป็นญาติพี่น้อง ครอบครัว เพื่อนฝูงที่ทำงาน เกี่ยวกับการลงทุน การก่อสร้าง การทำอะไรบางอย่าง เป็นชิ้นเป็นอันชิ้นใหญ่นะคะ หรือแม้แต่อุปสรรคปัญหาใหญ่ๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภ จากการเสี่ยงโชคการลงทุนขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ คนวันจันทร์ วันนี้เหนื่อยเครียดซึมเศร้านะคะ มีเกณฑ์ที่จะร้องไห้น้ำตาไหล มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะคะ เกี่ยวกับ ระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบต่อมไตตับในร่างกายนะคะ มีความรู้สึกดาว มีความรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ ระวังระบบกระเพาะปัสสาวะเสียหายด้วยนะคะ พยายามจิบน้ำบ่อยๆ ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ มีความเครียดแหละ มีเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะ แต่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะ สำหรับคนวันอังคาร วันนี้ให้ระวังการเดินทางโดยการใช้รถอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือ สารเคมีต่างๆ ให้ระมัดระวังให้ดี แล้วก็ให้ระวังฟืนไฟ ของอันตรายต่างๆ พยายามรอบคอบนะคะ วันนี้ทำทุกอย่างอย่างมีสติอย่าใจร้อน คนวันพุธวันนี้มีเกณฑ์ดีนะคะ จะได้เงินจากเพศตรงข้าม มีการเจรจาหรือแม้แต่จะทำอะไรวันนี้ การพูดการจา หรือจะตกลงอะไรเกี่ยวกับกระดาษเอกสาร หรือแม้แต่จะไปคุยเรื่องความรักไปตกลงเรื่องความรักก็ผ่านด้วยดีค่ะ คนวันพฤหัสวันนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับต่างชาติ โดยเฉพาะ ชาวทางแถบจีนนะคะ ทาง เอเชียนี่แหละ แต่เป็นพวกจีน เกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นนะคะ คุยกันเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุยกันเรื่องการเรียน คุยกันเรื่องภาษา หรือสนใจการเรียนภาษาต่างภาษา อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คนวันศุกร์ วันนี้มีเกณฑ์จะได้ โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หญิงนะคะ ให้เงินเป็นของขวัญการเดินทางหรือพาไปเลี้ยงข้าวนะคะ เลี้ยงอาหาร เลี้ยงเครื่องดื่มราคาแพง หรือแม้แต่หมายถึง การให้เงินจำนวนมากก็ได้เหมือนกันนะคะ คนวันเสาร์ วันนี้มีการต่อสู้นะคะ มี เรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นเกี่ยวกับ บ้านเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์วันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ มีเรื่องต้องได้แก้ปัญหาอสังหาริมทรัพย์หรือรถยวดยานพาหนะก็ได้ มีเกณฑ์ถูกฟ้องมีเกณฑ์ที่จะมีคดีหรือมีเรื่อง ให้เครียดให้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยล่ะค่ะแต่ ให้อดทนนะคะค่อยๆสู้ค่อยๆแก้ปัญหาไป ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับดวงรายวัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ